สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเจโปครับ
สวัสดีค่ะ จะเจอกับพวกเราสองค่ะกับซุปเปอร์ลูกทุ่งวันนี้เราบุกตะลุยกันแบบยามดึกยามดื่นนี่เวลานอนฉันเลยนะสามทุ่มนะ
เอาละ
จริงๆฉันเป็นคนนอนเร็วฉันตื่นเช้าฉันแก่แล้ว
กลับบ้านไปก่อนก็ได้นะ เออดีจะได้ไม่ต้องพูด
<laughs> อะยังไงคะคุณวันนี้
คือวันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นความต้องการส่วนตัวเลย
เออทำไมทำไม
คือมันเป็นอะไรที่อยากมานานแล้ว เพราะว่าเราเห็นบรรดาศิลปิน นักร้องลูกทุ่งเอยหรือจะเป็นนักร้องสตริง
ค่ะ
หรือจะเป็นศิลปินดารานักแสดง
ค่ะ อืม
เขาออกอาสากัน
ค่ะ
เราก็เลยอยากจะรู้ไม่ใช่เราดิใช้คำว่าผมดีกว่า
ค่ะ
<laughs> ผมก็เลยอยากรู้ว่าบรรดาศิลปิน หรือบรรดานักร้องหรือใครก็ตามเนี่ยแหละที่มาออกอาสาเนี่ยเขามากันทำไม
ใช่
คือหลาย ๆ คนอันนี้อันนี้ถามตรงๆเลย คือคุณมีเวลาว่างขนาดนั้นเหรอ เพราะว่างานประจำตัวก็รัดแน่นกันอยู่แล้ว
เออ แล้วบางครั้งบางคราวฉันก็ได้ยินนะเจ๊ไฝ
อืม ว่า เดี๋ยว
เจ๊ไฝเป็นผู้ขี้เมา
<laughs> อ่าเจ๊เจ๊ไฝ
เอ้ยไอศิลปินเนี่ยมันทำกันเนี่ยนะ
อ่า อ่า
มันสร้างภาพหรือเปล่า
อ่าจริง
เดี๋ยววันนี้ก็รู้
อืม
มันจะสร้างอะไรกันทุกวันมันจะสร้างอะไรกันมาสามปีสิบปีห้าปี
บางคนยี่สิบปีเลย
จริง
อืม
แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นโอ้โหเดี๋ยว peak and peak peak ใน
ว่า
peak
คือ
ทุกอย่างเขาลงทุนด้วยทรัพย์สินของตัวเอง
อืม
อ่ะเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับผม งั้นเราเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะคุณผู้ชมขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เมธิชาค่ะ ศิลปินจากค่ายทองมณีมิวสิกค่ะ
อ่า ต่อมาครับ
กุงกากาโปค่ะ จากทองมณีมิวสิกค่ะ
ต้าร์ จุรภัทรครับจาก Mister Music Entertainment ครับ
นี่เรียกได้ว่าเป็นคนคุ้นหน้าคุ้นตาในวงการลูกทุ่งบ้านเรา
อืม จ้า จ้า
แล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตาในจิตอาสาที่เห็นอยู่บ่อยครั้ง
ใช่ ถูก ถูก
เนาะอ่ะวันนี้คุณอยากจะรู้อะไรพวกเขาคะ
ต้องถามก่อนว่าศิลปินจิตอาสาเนี่ยครับ
เออ
ที่เอาเฉพาะนับเฉพาะลูกทุ่งในวงการของพวกเราดีกว่า มีประมาณกี่คนครับ ใครจะเป็นอ่ะพี่ใหญ่ดีกว่า
พี่ต้า
ทุ่ง ลูกทุ่งจริงๆมีมีเยอะมากนะครับ
ครับ
เอ่อตั้งแต่รุ่นใหญ่ออกมาแล้วตั้งแต่อ่าอ่าสดใส
อืม
สดใสลุงโพธิ์ทอง
สัญญาพรนา
สัญญาพรนารายณ์อะไรเงี้ยน้าแอดคาราบาวก็ใช่นะครับ
อืม อืม
อืม
อ่าแล้วก็มี ยอดรักสลักใจที่ที่เสียชีวิตไปแล้วก็ท่านก็เป็นจิตอาสาของมูลนิธิปอเต็กตึงเหมือนกัน
อืม ครับ อืม
แล้วก็อย่างพี่โองสลักจิตดวงดวงจันทร์
อืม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 
ก็เป็นอ่าหลายหลายหลายท่านเลยครับ
อืม เอารุ่นใหม่ๆหน่อยดีกว่า
รุ่นใหม่ๆเหรอรุ่นใหม่ๆตอนนี้ที่เห็นเห็นก็จะมีเจ้าหลิวครับหลิวอัจฉริยาพรหมพฤกษ์
อืม ครับ
อ่ามีไข่มุกเดอะไวท์
ครับ
อ่าแล้วก็มีตอนนี้ที่ล่าสุดที่เข้ามาก็จะมี
ไม่ใช่เธอ
ก็
อ๋อเหรอ
ก็จะมีน้องมิว
น้องมิวน้องมิว
อ่า
ออนพัสยาจากแกรมมี่โกลด์
น้องมิวแกมมี่
ครับ
แล้วก็มีเจ้าเล้งสัญญากัน
อืมอืมอืม
มีแคทอาทิตยาแล้วก็เนี่ยตอนนี้ไม่ต้องบอกแล้วมั้งแล้วก็มี
อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งพอสแป๊บหนึ่งเจ้าแคทยังอยู่อีกเหรอพี่นึกว่าเดินสายเดินสายประกวด
ครับ อยู่อยู่อยู่
อยู่
แล้วนะ
อยู่ครับเนาะ
อยู่อยู่บ้างเมื่อว่างค่ะ
อ๋อ
ว่างน้องก็มา
ทุกคนทุกคนก็รับตัว
บาง
เออ
เหมือนกัน
บางทีมานางก็ไม่ได้ลงสื่อ
เออ
อืม
แต่บางทีก็แอบมา
เออเออ
อืมอืม
อะไรเงี้ยแอบมากันเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
อืมอืมอืม
วันไหนแคทวอล์กเต็มก็มาค่ะ
วันไหนแคทวอล์กเต็มก็มาคือวันไหนไม่มีงานจ้างมาเถอะก็เขาก็มา
แคทวอล์กเต็มก็ค่อยมา
บ้า
อะไรเงี้ยใช่ไหม
ล่าสุดล่าสุดน้องแคทอาทิตยาเขาก็มาตอนที่แจกของโควิด
ครับ
อ่า
อืม
อ่าก็มาอยู่
แจกของก็มา
อืมอืมอืม
ใช
มากันบ่อยอยู่ครับตอน
่
มารับของใช่ไหม
ช่วงนั้น
เออเออ
มารับของใช่ไหม
อะอย่าง
จะบ้าเหรอ
อย่าง
มาแจก
อย่างถ้าถามอย่างต้า
ครับ
จุดเริ่มต้นใครเป็นคนชักชวนมาทำตรงนี้
อืม
จุดเริ่มต้นถามว่าใครชักชวนเอ่อไม่ได้มีใครชักชวนครับแต่เราเห็น
อืม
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 เราเห็นอาร์ตรณชัย
อ๋อ
อ่า
จุดแรกคือผมเห็นอาร์ตรณชัย เอ่อใส่ชุด
อืม
เอ่อตอนนั้นน้องอยู่จุดแถวโคกคามแถวเส้นเลียบด่วนนะครับรามอินทราก็เลยสนิทกับน้องอยู่แล้วก็ทักไปถาม
อืม ครับ
อืม
บอกเฮ้ยพี่อยากทำเนี่ย
อ่าอ่า
พี่ต้องทำยังไงบ้าง
อ่า
คำแรกเลยน้องว่าพี่ต้าถ้าพี่ต้าอยากทำจริงนะพี่ต้ามาเลย
อืม
เดี๋ยวผมจัดการให้จัดการเลยวะ
เฮ้ย ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวผมจัดการเรื่องเรื่องชุดเรื่องรหัสอะไรพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ประสานให้หมดเลย
อ่า
บอกนั่นแหละนั่นคือจุดเริ่มต้นอีกและอีกวันหนึ่งเนี่ยผมก็ไปหาน้องที่ปั๊มปตทตรงเกษตรนวมินทร์เลยอ่าเป็นจุดเริ่มต้นที่อ่ะน้องเนี่ยไม่ได้ลงแค่ครั้งเดียวฮะเห็นลงหลายๆที่แล้วก็เฮ้ยทักไปถามน้องดีกว่า
ครับ อืม ครับ อืม
ทักไปก็ได้คำตอบอย่างที่น้องน้องพี่ต้ามาเลยถ้าพี่มีใจพี่ต้ามาเลยครับ
อืมคืออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะทำ
ก็คือ เอ่อหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ขับรถได้เลวทรามมากต้องใช้คำว่าเลวทรามครับ
ต่ำช้าด้วยหรือเปล่า <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
ก็คือ อ่าไม่ถึงขนาดนั้น
คือคือยังไงยังไงขอคำจำกัดความหน่อยว่าเลวทรามใน
แล้วคือ คือ
ขอโทษนะ
ที่นี้
ขับรถแล้วไป
<laughs> ขยี้ขยี้
ขับรถไปชนคนอื่น
อ่า
ผมเนี่ยสามหักเลยนะมี
อ๋อ
อ่า
หลังหักขาหักแล้วก็แขนหัก
อ่า
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือมีความรู้สึกว่า เวลาเราไปตามท้องถนนน่ะ
ครับ
เราเจออุบัติเหตุเราเจออะไรเงี้ย
อืม
เราได้แต่ชะลอรถ
อืม
เราไม่สามและเราไม่สามารถลงไปช่วยช่วยเขาได้
อืม
อืม
หลังนั้นมาแล้วคือเราก็มีความรู้สึกว่าทำยังไงดีวะเราถึงอยากจะช่วยคนได้บ้าง
ครับ
อยากจะมีความรู้มีความสามารถที่สามารถลงมาช่วยผู้บาดเจ็บผู้ป่วยได้บ้าง
อืม
แล้วก็มาเจอเจ้าอาร์ตนี่แหละ
อืม
ลง
อืม
ลงเฟซลงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นน้องเราเองเราก็ทักไปถาม
อืม อืมอืมอืมก็หลังจากนั้นมาก็ทำมาเรื่อยๆ
แค่นั้นเองครับ ใช่มี
เป็นเวลาประมาณกี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปีประมาณห้าเจ็ดอะครับ
ห้าเจ็ดปีนี้หก
อ่าทำตั้งแต่ทำของปอยตึ้งตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
อืม
ได้รหัสปีแรกคือปีห้าแปด
อ่าห้าแปด
ครับ ใช่
งั้นต้องถามงี้คุณต้องเป็นคนไม่กลัวเลือดกลัวอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
กลัวครับ
เออแล้วทำไมอ่ะชนะเออ
คือเด็กๆเด็กๆตั้งแต่เด็กแล้วเป็นคนกลัวเลือดเป็นคนกลัวผีเป็นเป็นคนกลัวรถของมูลนิธิ
ครับ อืม
เออเออเออ่เออ
มูลนิธิตางๆที่ขนเอ่อผู้เสียชีวิตอะไรเงี้ยครับ
ทำไมทำไมครับคือคือเพราะความเรากลัวผีเราเลยมี image ว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
บรรดารถเหล่านั้นจะต้องมีการขนส่งจะต้องอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับถูกต้องเมื่อก่อนเจอรถพวกกู้ภัยหรืออะไรเงี้ยไม่เอาเลยนะเห็นแล้วแบบ
ถอยห่างๆดีกว่า
อย่าว่าแต่รถกู้ภัยพวกรถพยาบาลนะครับ
อ่า
เออเออเออ
ที่เขาจอดอยู่เฉยเรายังไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้เลยเมื่อก่อนสมัยเด็กๆมันมีมันมีความทรงจำที่แบบ
อืม
ลบไปอะเมื่อก่อนนะครับแต่ตอนนี้คือเรารู้แล้วเราได้มาสัมผัสตรงนี้จริงๆแล้วว่ารถกู้ภัยรถพยาบาลในนั้นเนี่ยเขามีแต่ผู้ป่วยผู้บาดเจ็บนะถ้าเป็นรถของอ่าขนผู้เสียชีวิตเนี่ยจะเป็นรถอีกแบบหนึ่ง
อืม อ๋
อืม
ของรถมูลนิธิ
อค่ะ
อืมอืม
ครับอืม
ค่ะ อ่ะทีนี้สองคนนี้ใครมาก่อน
เออใครมาก่อน
ใครมาก่อนกุ้ง
ใครมาก่อนกรุง
กุ้งกุ้งมา
กรุงมาก่อน
เป็นจิตอาสาเริ่มต้นจากอยากจะเป็นหรือว่าชวนกันมากับเพื่อนๆ
เริ่มเริ่มเริ่มต้นเริ่มต้นตอนแรกอยากเป็นก่อน
โทษนะคะลูก
ค่ะเริ่มต้นตอนแรกอยากเป็นเองค่ะ
ค่ะ
อยากเป็นเองแล้วก็คือด้วยความที่ที่บ้านอ่ะอย่างอย่างปอยตึงเนี่ยที่บ้านจะแบบเหมือนเหมือนรู้จักมูลนิธิปอยตึงมาตั้งตั้งนานแล้วด้วยความที่ที่บ้านเป็นเป็นคนจีนสังเกตจากหน้าตาจะหมวยหมวยหน่อยอ่า
ค่ะ <laughs> โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหัวเราะแรง
ย ค่ะ
ต้องหันไปดูเลยทีเดียว
ที่บ้านก็คือเป็นเชื้อสายจีน
ต้องหันไปดูเออเออเออ
โอ้ ย
เออเออเออ
ที่บ้านเป็นเชื้อสายจีน
หน้าคิ้วไม่มีเลยเนาะ
ซึ่งจะตอนนี้ขาวมาก
ครับ
แล้ว
เอกลักษณ์คนจีนคือไม่มีคิ้ว
เอออาจะต้องตาตี่นิดนึงค่ะพี่คะ
ครับใช่
เออเออพอเถอะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็คือจะรู้จักมูลนิธิปอยตึงมาตั้ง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 นานแล้วก็คือคนจีนจะนิยมไปไปสักการะหลวง
อ่าอ่าอ่า อืม
อ่า
อ่าอ่าตรงพระพาชัย
ปู่ไต่ฮงกงก็คือจะมียันสีแดงถ้าเคยเห็น
ค่ะ
อ่าอ่า
ทีนี้อ่าก็จะเรียกว่าฮูทีนี้เราก็เหมือนซึมซึมซับกับมูลนิธิเนี้ยมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆ
อืม
เวลาไปป่วยเราก็เอาไปเผาจุดไฟเผาแล้วกินใส่
จน อ่าจุดไฟเผายันกินกับน้ำอ่
โอ้
ใส่
า
อ่ากิ่งทับทิมไป
อ่าเนี่ยเนี่ยของแท้นี่ของแท้เขาเรียก
เขาเรียกหูหูหูเอ
ใช่อันนี้อันนี้
อยากกินทับทิม
อ
ใช
ใช่
อันนี้เกิดแล้วโต่มากับหูเลย
อ่า
เออเออเขาเรียกหูเรียกหูเคยกินเคย
อืม
ผู้รู้ผู้รู้อ่าเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็คือเมื่อก่อนอ่ะเราก็จะแค่ไปไปมูลนิธิ
กิน
อืม
แล้วก็ออกมาคือไปไหว้ไปอะไรเงี้ย
อืม
จนเหมือนคล้ายๆพี่ต้าคือพอเราเริ่มโตเราก็จะเจอแบบเนี้ยเจอเหตุบ่อย
ขับรถแบบเขาไหม
ไม่ถึงกับเร็วซามต่ำช้าเหมือนพี่ต้า
มันไม่ได้เร็วตามขนาดนั้นคือมันมันขับด้วยความ
<laughs>
ไม่ระมัดระวัง
อืม
อ่าใช้คำว่า
ไม่คิดถึงคนอื่น
เมื่อก่อนคือขับรถแต่ง
วัยรุ่นเราห้าว
ไม่คิดถึง
รถ
อ่
ไม่คิดถึง
แต่งรถ
า
อุบัติเหตุ
โหลดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแหกโค้งทีละนอง
อ่า อ่าอ่า
อ่า
เข้าใจเข้าใจเข้าใจคือวัยรุ่นผู้ชายมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราจะต้องซิ่งในยุคเก้าสิบ
หลังหัก อะไรอย่างเงี้ยคือห้าวเลยครับ ใช่
ทุกคนจะต้องแต่งโหลด
ไม่แค่นั้น ยอมใครไม่ได้ด้วยนะ
ถูก
เออ
ขับ
ถูก
ช่วงแต่ง
ไปแล้วแบบโอ๊ยอะไรวะอะไร
อ่า
เออเออแล้วยังไงแล้วยังไงพอพอกรุงได้มาอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วงานแรกที่เราออกสนามเนี่ยจำจำความรู้สึกได้ไหม
เงี้ย
งานแรกที่ออกสนาม
ที่มาจุดเนี้ย
จะ ต้องเท้าความพอพี่ต้าต่อมาจากพี่อาร์ตกรุงนี่ต่อมาจากพี่ต้า
เออ เออเออเออ
อ่าจะมีต่อต่อกัน
เออ
กรุงขึ้นขึ้นไปในรถขึ้นรถพี่ต้าด้วยความที่ไปงานด้วยกันแล้วบังเอิญวันนั้นเจอพี่ต้าวันแรก
เออ ค่ะ
อืม
เห็นเสื้อเขาในรถ
เออ
อืม
ก็เลยถามเขาว่าพี่พี่ทำปอเต็กตึงเหรอ
เออ
อยากทำอ่ะเหมือนเหมือนเขาเลยที่เขาถามพี่อาร์ตเลย
เออเออเหมือนเหมือนอารมณ์ฉันวันนี้เลยอ่ะ
เออ
แค่แบบ
เออ
พี่อยากทำอ่ะอยากทำจริงคืออยากทำมานานแล้วคือแบบคือเป็นคนที่เกิดอุบัติเหตุเองบ่อยมาก
อืม
อืม
คือขับรถไม่ได้แบบขับรถซิ่งแต่ด้วยความที่บางครั้งง่วงบ้างอะไรบ้างคืออุบัติเหตุอ่า
อ่าด้วยความที่เราเป็นศิลปินทำงานหนักทำงานดึก
ใช่บางครั้งแบบเราเพลียเราอะไรเงี้ยหรือบางครั้งความประมาทจากคนอื่น
อืม
ซึ่งเราเกิดอุบัติเหตุเงี้ยเวลาที่เรานอนรออยู่บนถนนมัน เราก็อยากได้คนช่วยเราเร็วๆหรือเวลาเราไปเจอเหตุเราก็อยากแบบอยากช่วยเขาเร็วๆแต่บางครั้งอย่างที่พี่ต้าบอกคือเราช่วยเขาไม่ได้เพราะเราไม่รู้วิธี
อืม
อืม
พอเจอพี่ต้าปุ๊บ วันรุ่งขึ้นคือเอาเอกสารเลยเตรียมเอกสาร
ไวมากวันรุ่งขึ้นบอก คือคำแรกคำถามที่ก่อนก่อนน้องจะลงไปวันนั้นจำได้เลย วันนั้นนะวันเกิดเจ้าแคท แคทอยุธยาวันเกิดไปเลี้ยงกันที่รังสิตและขากลับเนี่ยไอ้เจ้าทรายสุชินโรดฝากพี่ต้าฝากน้องกลับมาด้วย
ไปเลี้ยงไปเลี้ยงที่บ้าน
อืม
มาลงแถวหลักสี่
อืม
จำได้ทุกคนว่า
อืม
ไปมากันยังไง
อืมอืม
เจ้านี่ก็ลงไปเราก็นึกมันพูดเล่นเออคงไม่มาหรอก
อืม
อีกวันหนึ่งมันเอาเอกสารมาให้ บอกเฮ้ยมึงทำจริงใช่ไหม
อืม
อืม
สไตล์เหรอมึงทำจริงไม่สร้างภาพนะ
อืม
เออ
อ่ะถ้าไม่สร้างภาพออกมา
อืม
เออ
แล้วเดี๋ยวดูเองว่า เอ่อทำจริงไม่จริงเราจะเราก่อนหน้านี้เราผ่านมาเยอะแล้วว่าใครทำจริงไม่จริง
อืม
อ่าแสดงว่ามันมันต้องมีคนมาเพื่อที่จะ
ใครทำมาสร้างภาพ
อ่ะมันมีเนาะเรา
อ่าต้องการ
เยอะครับ
เชื่อเราเชื่อว่ามี
ภาพ
เยอะครับผมเจอมาเยอะแล้วก็มาแค่แบบโอ๊ยพี่ต้าหนูหนูขอเสื้อใส่รูปหน่อยตอนแรกแรกๆเราก็ไม่คิดอะไรว่าเออเอาดิเออเดี๋ยวหนูทำหนูทำ
นะเราเชื่อว่ามี
มาแค่เอาเสื้อปุ๊บถ่ายรูปบอกมึงไม่ต้องมาเลยลงไปเลยถ่ายลงไปเลยไม่ต้องมาแล้วก็ไม่มาจริง
อืม
อืมเอ้า
จริงๆได้ลงข่าวแค่วันเดียวมั้ง
อืม
อืม
สื่อใหญ่ด้วย
อืม
บอกหมด